สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมต๊อบรถมือ2นะครับ คลิปนี้ผมพามาชม Fortuner ตัว 3.0V นะครับ หน้าโฉมแชมป์นะครับ ปี 2013 คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 108,000 โลนะครับ รถ 11 ปีนะครับ ถือว่าใช้งานต่อปีไม่ถึง 10,000 โลเท่านั้นนะครับ ปี 13 เกียร์ออโต้ด้วยคันนี้ เลขไมล์เพียงแค่ 108,000 โล ราคาไปแค่ 549,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณแค่ 10,000 บาทเท่านั้นสำหรับใครกำลังมองหารถ 7 ที่นั่งสำหรับ Fortuner นะผมบอกเลย คันนี้โคตรคุ้มโคตรประหยัดและโคตรทนนะครับ เอาไปใช้งานอีกยาวๆแน่นอนนะครับ ถ้าพี่สนใจนะครับ รีบติดต่อมาด่วนๆหรือใครอยากดูรายละเอียดคันนี้เดี๋ยวผมพามาชมกันนี่เอามาดูที่ด้านหน้ากันก่อนกระจังด้านหน้าผมบอกเลยได้เป็นโครเมียมนี่แบบนี้เลย สวยงามตาโตโยต้านะครับ มีมาให้ครบๆผมบอกเลยนี่ครอบไฟตรงนี้เป็น Kevlar มาให้แล้วหล่อๆเลยโคมไฟไม่มีเหลืองไม่มีแตกหักนะครับ ไฟเป็นแบบ multi-reflector แล้ว ตรงนี้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์โหถือว่าคุ้มมาก นี่ครอบไฟมีมาให้ครบๆนะครับคันนี้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วนะครับ สเกิร์ตมีมาให้แล้วสเกิร์ตด้านหน้า นี่ สวยเลยสำหรับคันนี้ใครชอบสำหรับ Fortuner แต่งมาให้หล่อๆเท่ๆแบบนี้แล้ว นี่รูระบายด้านตรงนี้มีมาให้แล้วนะครับสำหรับเครื่อง 3,000 คันนี้ สีขาวแบบนี้นะครับ หายากมากราคาแบบนี้นะครับ รีบจัดเลยนะครับ รีบจัดเลยผมบอกเลยช้าหมดมีคนจองแน่นอน จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะ ผมบอกเลยนี่ รอยตัวรถนะครับริ้วรอยตัวรถไม่มีเลย ให้ดูได้แบบนี้เลยเหลี่ยมคมตัวรถนะครับ รอยข้อตรงข้อต่อนี่แนบสนิทไม่มีอ้าแน่นอนนะครับ นี่ คุ้มมากเรามาดูที่ล้อแม็กล้อแม็กนะครับ เป็นแบบขอบ 20 นะครับคันนี้ยางโตโยปี 22 แต่งหล่อมาให้แล้วสำหรับคันนี้โอ้โห ล้อแม็กขอบใหญ่ๆใครกำลังมองหา ต้องขออภัยด้วยรถยังไม่ได้ล้างเลยตรงนี้นะฮะอาจจะไปลุยอะไรมานิดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยแต่คันนี้ผมบอกเลยสวยแน่นอนนะครับ นี่ด้านโช้คหน้านะครับ โช้คหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอน คุ้มมากๆ ผมบอกเลยคันนี้ นี่บางคนนะไม่มีแตกหักนะครับ เรามาดูที่ด้านต่อไปกัน ด้านข้างประตูนะครับ ผมบอกเลยมีบันไดข้างให้เรียบร้อย มือเปิดได้เป็นแบบโครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยวมาให้ที่กระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วโตโยต้าสปอร์ตแบบนี้นี่สติ๊กเกอร์มีมาให้ครบๆนะครับ กระจกจะเป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานเลยนะครับสำหรับตัวนี้นี่คิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อย rack หลังคาด้านบนมีมาให้ครบๆนะครับ ไม่ต้องห่วงนี่มีมาให้ครบๆเลยดูด้านท้ายกันก่อนเรามาดูด้านท้ายกันก่อนนะครับครอบไฟมีมาให้อีกแล้วด้านหลังนะครับเป็นแบบ Kevlar แบบนี้เลยนี่ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะครับใสๆแบบนี้ไม่มีแตกหักแน่นอนนะครับ นี่ตา Fortuner 3.0 D4D VN Turbo มีมาให้ครบๆนะครับตา Fortuner ด้านหลังนี้เป็นโครเมียมโอ้โหผมบอกเลยคันนี้สภาพแบบกิ๊บๆเลยปี 13 แค่นั้นปี 13 แค่นั้นแต่ได้สภาพรถ สวยๆแบบนี้เลขไมล์น้อยๆนะครับหายากมากสำหรับ Fortuner เลขไมล์น้อยๆนะครับไล่ฟ้าด้านหลังมีมาให้ครบๆนะไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังมีมาให้แล้วใครสนใจนะครับรีบจัดเลยสำหรับคันนี้ นี่ชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังก็มีมาให้แล้ว ท่อแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังเป็นท่อแบบว่าเราดูให้นะฮะนี่ดูให้จะมีท่อหลอกนะครับท่อหลอกถึง 3 อันแต่งชุดแต่งของมันนะครับถือว่าสวยเลยสำหรับคันนี้ นี่เรามาดูที่ภายในกันบ้างนะครับ ภายในนี่ไอ้ตรงกันรอยด้านตรงประตูตรงนี้ก็เป็น Kevlar นะครับกันรอยนิ้วแบบนี้กันรอยลงรอยเล็บนะครับนี่ ดูภายในนะครับภายในได้เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้ปรับไฟฟ้าด้วย สภาพเบาะต้องย้ำก่อนเลยพี่ปี 11 จริงหรือเปล่า ปี 11 จริงหรือเปล่าเรามาดูเลยนี่ โอ้โหเบาะแบบตึงๆ ไม่มีช้ำเลยนะครับ สภาพการใช้งานน้อยมาก เจ้าของเก่าดูแลรักษาดี เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ดูเลย โอ้โห เครื่องแบบว่าแน่นๆนะ ผมบอกเลยสตาร์ทชึ่งเดียวติด เครื่องแน่นๆนะ หน้าจอมีมาให้แล้วด้วยสำหรับตัวนี้นี่พวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับ อันนี้เราลดเสียงนะ แอร์สามารถปรับ auto ได้นะครับ เราจะเปิดแบบ auto ดู อุณหภูมิมีบอกด้วย โอ้โห ผมบอกเลยออปชั่นไม่แพ้ปีใหม่ๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะ ออปชั่นไม่แพ้ปีใหม่ๆเลย ด้านบนมีไฟส่องสว่างมาให้แล้ว โอ้โห ครบครันนะครับ ครบครันด้านบน ที่เก็บแว่นตรงแว่นตามีมาให้แล้วนะครับ นี่ แอร์เย็นมากผมบอกเลย แอร์เย็นมาก สามารถปรับอุณหภูมิได้เลยตรงนี้ นี่ power outlet มีมาให้แล้วนะครับด้านตรงนี้เป็นที่จุดบุหรี่เรียบร้อยนี่กันล้อลื่นนะครับ มีมาให้ครบๆออปชั่นสาย AUX สาย USB อะไรตรงนี้มีมาให้ครบๆนะครับ เกียร์ออโต้ด้วย นี่เกียร์ออโต้นะครับ สภาพแท่นเกียร์นี่แบบว่าหล่อๆแบบนี้ที่วางแก้วน้ำสองอันตรงนี้ก็สามารถวางโทรศัพท์ได้เรียบร้อยนะครับ คอนโซลด้านตรงนี้จะเป็นลายแบบว่าเหมือนลายไม้สีดำนะครับ ตรงนี้โอ้โหดีไซน์มาสวยหรูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบลายไม้สีดำแบบนี้เลย นี่พวงมาลัยถือแบบผมบอกเลยถือว่าแบบว่าดูแลรักษาดีนะครับ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีเป็นรถคัดเกรดนะครับ ได้มาราคานี้ผมบอกเลย คุ้มมาก เลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะฮะ108,000โลดูหน้าไมล์นะ ผมบอกเลยหน้าไมล์สวยมากสำหรับคันนี้นะ นี่เดี๋ยวเราเร่งเร่งเพิ่มแอร์ให้ดูนี่ สามารถปรับความแรงลมได้เลยสำหรับหูคันนี้แอร์เย็นมากนะครับ แอร์เย็นมากกระจกเป็นแบบเปิดพับไฟฟ้าแล้วด้วย กระจกเป็นแบบเปิดพับไฟฟ้าแล้วออโต้บานคนขับนะ อันนี้ผมถ่ายตอนคืนนะ อาจจะแสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ดูสภาพเบาะหนังด้านข้างนะ โอ้โห ตึงๆแบบนี้เลย Fortuner สภาพดีแบบนี้หาได้ที่ไหนราคาแค่500,000กว่าบาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ10,000กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ดูภายในนะครับ ด้านเก็บของเอกสารเรามีให้ครบนะครับสำเนาเล่มทะเบียนมีมาให้ครบๆภาษีพรบผมต่อให้เลยแอร์แบ็กมีมาให้ครบๆภาษีพรบผมต่อให้เลยไม่ต้องห่วงนะฮะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเลยนี่ เรามาดูด้านที่เก็บของกันตรงนี้ต่อโอ้โหที่เก็บของก็กว้างขวางนะตรงนี้สำหรับเบรกมือเป็น manual นะเบรกมือเป็น manual เรามาดูโครงสร้างตัวรถกันดีกว่า นี่เรามาดูโครงสร้างตัวรถด้านนอกนะขออนุญาตดับรถก่อนโครงสร้างด้านนอกตัวรถนะสำหรับ Fortuner ตรงนี้ก็เป็นลายไม้เหมือนกันสีดำแบบนี้โอ้โหดีไซน์มาถือว่า สวยมากสำหรับ Fortuner ผมยังชอบเลยสำหรับคันนี้ดูที่หัวนงหัวน็อตกัน ไม่มีการแกะนะครับรถปี 13 ไม่มีการแกะเลย ไม่มีการแกะทำสีเป็นสีแท้เดิมโรงงานนะ เราให้ดูได้หมดนะฮะใครอยากดูตรงไหนพี่แจ้งมาได้เลยเดี๋ยวผมให้ดูเลยนี่ ให้ดูได้แบบนี้เลยชัดเจนแบบนี้เลยนะฮะใครอยากดูตรงไหนรายละเอียดตรงไหนสอบถามโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะ ถือว่าคุ้มนะ ตรงนี้มีที่ ขึ้นรถด้วยสามารถจับแล้วก็ขึ้นรถได้ใครขึ้นรถไม่สะดวกรถมันอาจจะสูงนิดนึงนะฮะเรามาดูด้านหลังกัน มาดูด้านหลังกันมีมาดูที่กันเล็บนะครับ มีมาให้ครบด้านหน้าด้านหลังเลย นี่ด้านหลังสภาพเบาะนะ ผมบอกเลยตึงๆแบบนี้เหมือนกันนะครับแอร์ด้านหลังมีมาให้ครบๆแล้วนี่ โอ้โห สวยงามนะครับคันนี้ เบาะสีนี้นะผมบอกเลยดูบางทีดูแล ถ้าเจ้าของดูแลไม่ดีนะ ดูแลรักษายากนะครับ แต่คันนี้ถือว่าสวยมาก ถือว่าสวยสำหรับปี 13 นะพี่ สภาพน้องๆเหมือนป้ายแดงเลย สภาพน้องๆเหมือนป้ายแดงเราให้ดูได้เลยนี่ เห็นไหม โอ้โห เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนนะ เห็นชัดเจนได้หมดนะ อยากดูตรงไหนนะ พี่ทักเข้ามาได้เลย ผมจัดให้ดูได้หมดไฟฟ้าด้านหลังมีมาให้ครบๆแล้วดู โอ้โห เราเปิดท้ายให้ดูดีกว่า เราเปิดด้านท้ายให้ดู ด้านท้ายเป็นแบบระบบไฮดรอลิกนะ เปิดง่ายนะ เปิดสบายไม่หนักนะครับ สามารถพับเบาะขึ้นแบบนี้ได้นะครับสำหรับ Fortuner ดูพรมตรงนี้นะดีไซน์มาแบบว่าสวยหรูมาก ดูแพงดูมีระดับนะ ตรงนี้สามารถเก็บของได้เยอะแยะมากมายลำโพงด้านหลังตรงนี้มีมาให้ครบๆนะ พับเบาะนะผมบอกเลยนั่งสบายมากสำหรับ Fortuner เก็บของได้เยอะจุได้เยอะนะครับ เรามาดูโครงสร้างตัวรถด้านหลังกัน นี่โครงสร้างตัวรถนะพี่หัวนงหัวน็อตไม่มีการแกะไม่มีการขยับมาแน่นอนนะ นี่ชัดเจนเลยหัวน็อตแบบนี้นะ ระบบไฮดรอลิกตรงนี้ไม่มีรั่วไม่ซึมนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานเลยนะ ผมบอกเลยมาแบบครบเลย นี่ สภาพหัวนงหัวน็อตนะ ดูได้หมดเลย ท้ายไม่มีการเจิมไม่มีการทำสีมาแน่นอนนะ นี่ ไอ้ตรง แต้มในรอยตรงนี้ติ๊กเกอร์ตรงนี้มีมาจากโรงงานครบๆแล้วนะฮะรอยซีลด้านบนนี่ โอ้โห เม็ดอาร์คยังอยู่เห็นชัดเจนนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่เห็นชัดเจนนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านฝั่งคนนั่งกันบ้าง ฝั่งนู้น เรามาดูด้านฝั่งนี้กันบ้างนะฮะ สวยขนาดไหนนะ ผมบอกเลยดู ด้านภายในนะ สวยเดิมหมดทุกจุดนะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ตรวจสอบพบเจอยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะพี่ ตรวจสอบพบเจอยินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลย เอกสารนะผมบอกเลย ระบุลงในสัญญาซื้อขายชัดเจน นี่ รถรับประกันแบบนี้มีที่ไหนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะพี่ราคาเท่านี้ ราคาแค่นี้เอง นะ ผมบอกเลยเป็นรถสวยคัดเกรดนะพี่ รถสวยคัดเกรดแน่นอนดู โอ้โห สภาพหัวนองหัวน็อต แท้เดิมโรงงานเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างห้องเครื่องคันนี้นะครับ เป็นปี 13 ถือว่าสวยแค่ไหน ผมก็อยากเห็นเหมือนกันเรามาดูกันมา มาครับเรามาดูห้องเครื่องกันดูสภาพห้องเครื่องผมบอกก่อนเลยปี 2013 ต้องดูระบบไฮดรอลิกก่อน ไม่ต้องค้ำนะครับ ไม่ต้องค้ำเปิดขึ้นมาเหมือนแคมรี่เลยเอาง่ายๆเหมือนแบบพวกตัวรถท็อปแคมรี่เลยราคาแค่ 500,000 ดูได้แบบระบบแบบนี้เลยสายไฟเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับซุ้มลงซุ้มล้อรูคมๆแบบนี้นะรอยซีลแท้เดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับนี่แบตเตอรี่ลูกใหม่ๆนะครับตาร์ทชึ่งเดียวติดห้องเครื่องไม่ดังไม่ควันนะครับ ไม่มีเลย ไม่มีเยิ้มเลยดูสภาพก่อน เอาไปใช้งานแห้งๆแบบนี้เลยแอร์เย็นเจี๊ยบนะดู ท่อแอร์แบบเย็นเจี๊ยบเลยนะครับแอร์คันนี้บอกเลยเย็นเจี๊ยบระบบเบรก ABS มีมาให้ครบๆนะครับหม้อกรองอะไรมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีแต่งมาแน่นอนสำหรับเครื่อง อาจจะแต่งมาแค่ล้อแม็กนะครับ ดูคานด้านหน้ากันคานด้านบนหม้อน้ำนะไม่มีการชนมาแน่นอน เราดูด้านล่างเห็นไหมฮะ ด้านล่างนะครับ ไม่มีคดงอนะครับ เป็นคานแท้เดิมโรงงานนะครับ ไม่มีคดงอใครอยากได้ Fortuner สภาพดีๆ แบบนี้นะ พี่ต้องจัดแล้ว ต้องรีบจัดนะดูสติ๊กเกอร์มีมาให้ครบๆแบบนี้เลย แก้มนะครับ แก้มด้านขวาโอ้โหดูสภาพหัวนงหัวน็อตนะ ชัดเจนเลยดูได้หมดนะครับ ไม่มีคดงอ ไม่มีดุ้งแน่นอนนะครับแผ่นเพจมาดูแผ่นเพจนะครับ ตรงเครื่องตรงเล่มแน่นอนแล้วดูไอ้นี่กัน ดูตัวเลขตัวถังกันนะฮะสวยเดิมหมดนะครับ ดูหัวน็อตด้านซ้ายนะ สวยถือว่าสวยเลย ดูหัวน็อตฝากระโปรงกันบ้างนะฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงแท้เดิมนะครับ ไม่มีการแกะเอาไปทำสีแน่นอนดู ชัดเจนทุกอย่างนะครับ ให้ดูได้หมดแบบนี้นะ แผ่นกันความร้อนด้านบนนะฮะมีมาให้เรียบร้อยโอ้โห โอ้โหสวยงามนะไม่มีกรอบไม่มีร่อนไม่มีตกท้องช้างแบบนี้ สภาพหัวน็อตนะดูได้หมดเลยนี่ คุ้มๆแบบนี้ราคาคุ้มๆแบบนี้นะ ผมบอกเลยช้าหมดอดแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงนะครับเป็นฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ นี่รูคมๆแบบนี้เลย นี่ ตาระบบคำตรงคำเตือนคำแนะนำอะไรเรามีมาให้ครบๆแล้ว ซีลเป็นซีลด้านบนนะ เป็นซีลแท้เดิมจากโรงงานเลยนะฮะดู นี่ เห็นชัดเจนนะเดี๋ยวเราปิดให้ดู สำหรับคันนี้นะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามา 062-269-0550 หรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามเบอร์นี้กันก่อนได้นะครับ แอดไลน์เข้ามาสอบถามอาชีพไหนก็สามารถออกได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ลองทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ อาชีพไหนสามารถออกได้หมดนะครับ พี่ลองโทรเข้ามาก่อนได้ครับ อยู่ต่างจังหวัดสามารถออกได้ไหมออกได้เหมือนกันนะครับ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ มีบริการไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงที่เลย มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ไปด้วย1ปี แล้วคันนี้ผมบอกเลยไฮไลท์ ให้ไปด้วยรับประกันเครื่องเกียร์2ปี 20,000 กิโลเมตร เอาไปเลยแบบคุ้มๆ ผมแถมให้มูลค่า 20,000 บาทนะครับ ถ้าพี่จองมาจาก YouTube นี้หรือว่าจากผมบอกมาจากผมนะ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย 2 ปี 20,000 กิโลเมตร เอาไปเลยแบบคุ้มๆ แถม rack หลังคาด้านบนมาให้ด้วย นี่มีมาให้ครบๆนะสำหรับใครสายแคมปิ้งใครสายขนของอะไรนะครับสำหรับ Fortuner คันนี้ ผมบอกเลยตอบโจทย์ เอาไปใช้งานอีก 5 ปี 10 ปียาวๆแน่นอน พี่ไม่สะดวกรับรถพี่อยู่ต่างจังหวัด ผมมีบริการรถสไลด์ให้ ไม่ต้องห่วงมีบริการรถสไลด์ส่งถึงที่เลย นี่เอาไปแบบคุ้มๆนะครับ ดอกเบี้ยถูกๆนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์เครดิตดีรู้ผลภายในวันเลย เร็วสุด 30 นาที ผมบอกเลยสำหรับที่นี่เร็วอนุมัติไว เอกสารผ่านง่าย เอกสารไม่ต้องใช้เยอะนะครับ ถ้าพี่สนใจพี่รีบติดต่อเข้ามาเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เพื่อในคลิปถัดไปผมมารีวิวคันไหนพี่รอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ